หนึ่งในปัญหาสำคัญนะครับที่แทงอกคนทำการตลาดออนไลน์ นั่นก็คือการคิดคอนเทนต์เอง ซึ่งวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องมีทีมใหญ่ คุณก็คิดคอนเทนต์ได้มากและมีประสิทธิภาพได้เหมือนกับแบรนด์ใหญ่แล้วฮะเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีตัว AI โมเดลที่เก่งภาษาไทย เรียกว่าเก่งระดับที่เนียนมากแล้วก็คุณแยกไม่ออกเลยนะครับว่าอันนี้เป็น AI เขียนฮะซึ่งหนึ่งแน่นอนมันจะช่วยลดต้นทุนในการที่จ้างคนหรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้คนเท่าเดิมแต่ได้จำนวนคอนเทนต์คูณ สิบ หรือคูณร้อยด้วยในการสั่งงานนะครับแค่ไม่กี่นาทีฮะดังนั้นวันนี้คุณกำลังจะได้ power up ทั้งจำนวนคอนเทนต์คุณภาพคอนเทนต์แล้วก็สเปคของคอนเทนต์ที่ลงได้เหมาะสมกับทุกแพลตฟอร์ม จากการรู้วิธีในการสั่งงาน AI แบบนักการตลาดครับซึ่งสิ่งแรกที่คุณจะต้องเรียนรู้ก็คือคุณต้องรู้ว่าวิธีสั่งงานยังไง ให้ได้คอนเทนต์ตรงตามสเปคของแบรนด์ของคุณที่มีความเฉพาะคาแรคเตอร์ชัดสไตล์การสื่อสารเป็นการสื่อสารในสไตล์ที่กลุ่มเป้าหมายของคุณชอบ จากนั้นค่อยไปเรียนพวกเทคนิคหรือเคล็ดลับต่างๆ ในการที่เราจะขยายจำนวนคอนเทนต์ให้มีจำนวนเพียงพอในการที่จะกระตุ้นลูกค้าของคุณ และแถมยังลงได้ทุกๆแพลตฟอร์มอีกด้วยครับซึ่งณตอนนี้นะครับผมรอเวลานี้มานานที่จะเริ่มมีโมเดลตัว AI ที่เก่งกว่าไทยเข้ามาดังนั้นถึงเวลาแล้วครับผมกำลังจะเปิดคอร์ส AI Driven Sales Content ครับเป็นการเจาะลึกทุก ๆ อย่างตั้งแต่ศูนย์เลยว่าถ้าคุณไม่เคยใช้ AI คุยกับมันไม่เป็นคุยยังไง prompt ที่จะต้องสั่งงานจะ brief มันยังไงให้ตรงสเปค รวมถึงไปจนปรับแต่งตัวคอนเทนต์ที่คุณได้ วิธีการเลือกการตัดสินใจแล้วก็เอาคอนเทนต์เนี้ยไปขยายจำนวนคูณ สิบคูณร้อยโดยที่ไม่ต้องจ้างทีมใหญ่ขอแค่ใช้ AI เป็นแค่ตัวเดียวหรือ สอง ตัวก็พอครับ ซึ่งคอร์ส AI Driven Sales Content เราจะเรียนกันที่ หก เจ็ด แปด พฤษภาคมนะครับ เวลา สองทุ่มถึง สี่ทุ่มฮะผ่านไลฟ์สด แต่ถ้าใครเข้าเรียนไม่ทันนะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ตลอดครับ คอร์สนี้นะครับจะแถมฟรีพิเศษโบนัสเป็น template หรือเป็นสูตร prompt นะครับผมในการที่เราจะไปใช้งานด้านการตลาดออนไลน์โดยเฉพาะครับราคาปกติคอร์สนี้นะครับอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท แต่ว่าลดเหลือ สามพันห้าร้อย บาทครับเมื่อสมัครก่อนวันที่ สี่ พฤษภาคมครับดังนั้นใครนะครับคิดว่าคอนเทนต์เป็นปัญหาคาใจคุณมาตลอด คิดไม่ทันสมองตัน คิดไม่ออกลงไม่ทันนะครับอย่าพลาดคอร์สนี้ฮะ AI Driven Sales Content ครับ